สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับเปิดสนามไพพาร์คสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับไม่มีสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ผมจึงขอไล่ดูสถิติย้อนหลัง ยี่สิบ เกมของทั้งสองทีม ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับพวกเขาชนะ แปด เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สิบเอ็ด เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไป สี่ เกมโดยนัดล่าสุดของทีมดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับอยู่ที่เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อวันที่ สาม เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับนอริชเปิดบ้านรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้ผลคือดาร์บี้บุกไปชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ สาม และแพ้ไป สิบ เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกมโดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดนั้นอยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อวันที่ สาม เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับเรตติ้งเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดผลคือวัตฟอร์ดบุกไปพ่ายด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่วัตฟอร์ดต่อปปหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มของวัตฟอร์ดทีมเยือนนั้นค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยและเนื่องด้วยในคู่นี้ไม่มีสถิติการพบกันเองของทั้งคู่มาเลยและในทางด้านทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดนั้นต่อมาเรทราคาปปผมเชื่อได้ว่าในวันนี้จะเป็นเกมเสมอผมขอเชียร์ไปที่ดาร์บี้ เค้าท์ตี้ครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำผมเชื่อว่าคู่นี้จะจบที่ ศูนย์ศูนย์ ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างดิฌงเปิดบ้านรับการเยือนของแรนส์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของดิฌงนะครับเปิดสนามสตาร์ดี้การ์ตันเจอราร์ดรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของแรนส์ครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกมทางเจ้าบ้านนั้นชนะสองเสมอศูนย์และแพ้ไปหนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นัดนี้นะครับดิฌงเปิดบ้านรับการเยือนของแรนผลคือดิฌงชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสิบสองและแพ้ไปเจ็ดเกมหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอสองและแพ้ไปสามเกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่สี่เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับบอกโดเปิดบ้านรับการมาเยือนของดิฌงผลคือดิฌงบุกไปพ่ายด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับพวกเขาชนะเก้าเสมอเก้าและแพ้สองเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่เก้าเดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับแรนเปิดบ้านรับการมาเยือนของลอริยองผลคือแรนชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่แลนต่อครึ่งควบลูกครับผมหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทีมเยือนอย่างแลนนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่กลับเป็นในทิศทางที่ตรงข้ามกันพวกเขาพบกันมาสามเกมนั้นทางเจ้าบ้านชนะไปสองและแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นเองในวันนี้จากการที่แลนต่อมาครึ่งควบลูกนั้นผมเชื่อได้ว่ามีนัยสำคัญผมขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างดิฌงดีกว่าครับผมหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับในคู่นี้ทิศทางของสกอร์โมเมนตัมไปในทิศทางที่ค่อนข้างสูงผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สามคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างนีมเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่สิบหกเดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของนีมนะครับเปิดสนามคอสเทเลสสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับผม สถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกมโดยทางเจ้าบ้านนั้นไม่สามารถชนะและเสมอได้เลยแพ้ไปถึงสามเกมรวดโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่สิบสองเดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นัดนั้นปารีส แซงต์ แชร์กแมงชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สิบสาม และแพ้ไป ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สี่ เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับ มองโกลิเย่เปิดบ้านรับการมาเยือนของนีม ผลคือนีมบุกไปชนะด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เราไปดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ ห้า และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ไป หนึ่ง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สาม เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับ ปารีส แซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านรับการมาเยือนของอองเช่ ผลคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงอัดไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงต่อ สอง ลูก หากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับและสถิติการพบกันเองของทั้งคู่เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงทีมเยือนนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน ในวันนี้จากการที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงนั้นต่อมา สอง ลูก ผมเชื่อได้ว่าปารีส แซงต์ แชร์กแมงสามารถทำได้ ผมขอเชียร์ไปที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน สาม ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงเพราะดูโมเมนตัมของสกอร์แล้วไปในทิศทางที่ค่อนข้างสูงครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผมและในส่วนวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้